ถ้าคุณเบื่อสายฟรีแล้วอยากมาเป็นสายเทพทู นี่เลย ร้านชานมหวานเย็นนั่นเอง รับบริการกด game pass แบบต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรเดี๋ยวก่อนยังไม่พอ มีระบบเติม Robux ID pass อีกด้วย ที่สำคัญรหัสใหม่ก็เติมได้ แต่มีพรีเมียมเติมไม่ได้นะ ID ติดเมลเขียวทำเป็นเมลแดงก่อนนะถึงเติมได้สำหรับคนสาวก Blox Fruits มี ID ไก่ตันอีกด้วย มีทั้งกล่องเล็ก กล่องกลาง กล่องใหญ่ แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 10%อีกด้วย ลิงก์ใต้คลิปเลย เบื่อกันหรือยังการเล่นเกมไม่โหดกันสักที ถ้าอยากเป็นสายเทพทู นี่เลย เว็บ Khanthep มีทั้งกดผลปีศาจและ game pass Blox Fruits กล่องสุ่มไก่ตันเริ่มที่ 39 บาท มีเยอะแยะเลย ยังไม่พอมีศูนย์รวมเติมเกมมากมาย เช่น ROV Free Fire Valo PUBG ที่นี่ที่เดียว เว็บ Khanthep รับประกัน confirm เอาละครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้พี่ NamDaeng ก็จะมาเล่น map พิซซ่านะครับทุกคนไม่รู้ว่าเห็นเป็นรูปปกคนส่งพิซซ่าทุกคนแบบขับรถดังงั้นงั้นงั้นแบบนั้นทุกคนพี่ก็จะมาลองเล่นนะครับ ว่าแบบนี้มันจะเป็นยังไงครับทุกคน เมื่อก่อนพี่เคยเล่นรอบหนึ่งนะทุกคน พี่เคยแบบลองเข้ามาเล่นสำรวจนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาลองเล่นแต่ละอย่างว่าเป็นยังไงทุกคน ก็เริ่มแรกนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับทุกคน จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปแบบอื่นๆต่อนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง let's go ก็อย่างแรกนะครับ ก็เหมือนแบบเขาให้เลือกนะว่าจะเป็นแคชเชียร์หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคนปรุงอาหารหรือกุ๊กนะทุกคน แล้วก็นักมวยพิซซ่า นักมวยพิซซ่าเหมือนผู้ผลิตปะผลิตพิซซ่าแบบนี้เหรอ แต่ไม่เกี่ยวว่านักมวยพิซซ่า <laughs> ต่อไปก็การจัดส่งนะ การจัดส่งเหมือนจัดส่งของแบบเป็นกล่องแบบนี้หรือเปล่านะ เป็นกล่องเป็นยกย้ายอะไรแบบนี้ทุกคน ต่อมาก็เป็นผู้ผลิต อ๋อ นี่คือผู้ผลิตทุกคน เหมือนแบบผลิตนะครับ ผลิตของว่ายังไงนะ เอาชีส88 เอามะเขือเทศ77อะไรแบบนี้นะครับเหมือนผู้ผลิตนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นบ้านของเรานะครับ เป็นบ้านของเราเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มหน้าที่แรกของเราเลยดีกว่า คลิปนี้อาจจะไม่ครบทุกหน้าที่นะทุกคนก็เดี๋ยวรอ EP ที่ 2 แล้วกัน ถ้าคนกดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวทำ EP ที่ 2 ให้แล้วกันนะครับทุกคนไปแคชเชียร์ อันนี้คือเงินสดออกนะครับ จะได้ 200 เหรียญเนาะ ประมาณนี้เหรอทุกคน อันนี้เข้าร่วมเลยนะครับ นี่เป็นไง ไปเลยเงินสดออกแล้ว 200 เหรียญแล้ว ว้าว ตอนนี้เรามี400 กว่าบาทแล้วนะทุกคน วันนี้พี่ก็มาเป็นแคชเชียร์แล้วนะครับ มีใครเอาอะไรไหม คุณต้องการอะไร วันนี้วันดีออกไปข้างนอก คุณต้องการอะไร ทุกอย่างดูน่ากินไปหมดเลยเอาพิซซ่าหน้านี้ทุกคน แล้วก็กดไป แล้วยังไงต่ออันนี้คือได้เหรอ อ๋อ อันนี้คือเสร็จแล้วทุกคน ยินดีต้อนรับ ขอรับคำสั่งของคุณได้ไหมเอาหน้านี้นะครับ ไป ขายดีนะครับ ขายดีทุกคน ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยทุกคน ลูกค้าเรามาเรื่อยๆเลย เอาไปเลย เอาอะไรอีกไหมครับ อุ้ยอันนี้คืออะไรอะแฟชั่นเหรอ ไม่แน่ใจนะคือเอ้ยเหมือนถอดชุดเหรออ๋อตอนนี้คุณอยู่แคชเชียร์อยู่เมื่อกี้เหมือนออกงานนะทุกคนเหมือนออกงานอะเริ่มกลางคืนแล้วทุกคนเริ่มกลางคืนแล้ว โอ้อากาศข้างนอกเป็นไงบ้างเนี่ยน่าจะหนาวน่าดูทุกคนโอ้ลูกค้ามาพอดีเลยขอโทษครับลูกค้าเดินชนเขามาครับเมื่อกี้นี้โอ้เงินสดออก200กว่าบาททุกคนตอนนี้มี800กว่าบาทแล้ว โอเคคุณต้องการอะไรครับคุณลูกค้า ให้ผมรู้ว่าเมื่อคุณพร้อมที่จะสั่งโอเคขอเวลาแป๊บหนึ่งจัดไปครับลูกค้าเอาไปเลย อันนี้น่าจะเป็นหน้าหวานหรือเปล่าวะ <laughs> รู้สึกว่าหน้าหวานเดี๋ยวพี่ขอออกงานก่อนนะทุกคนเพราะมันกลางคืนแล้วขอออกงานไปก่อนแล้วกัน ออกงาน โอเคเดี๋ยวขออนุญาตออกงานก่อนนะครับ โอ้ลูกค้าเต็มเลยทุกคน ว้าว อันนี้คือพี่ต้องกลับบ้านเหรออันนี้คือแท็กซี่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยขึ้นได้ด้วย โอ้ขออนุญาตขับรถแล้วกันไปปะครับน้องสาวปิ๊มปิ๊มปิ๊มไปไหมครับไปไหมครับไปไหมครับ <laughs> ไอ้ตรงนั้นน่ะเป็นรูปบ้านเรานะทุกคนเป็นบ้านเรานะนี่บ้านเราทุกคนว้าวบ้าน NamDaeng นะครับโอเคขอเข้าบ้านแล้วกันว่าเป็นยังไงโอ้บ้านสี่เหลี่ยมบล็อกบล็อกเลยไม่มีอะไรเลยทุกคนพี่ต้องปรับแต่งบ้านยังไงนะ มีปูพื้นด้วยเหรอว้าวปูผนังสวยพี่คิดว่ามันน่าจะมีที่ซื้อของนะ นี่หรือเปล่าเนี่ยร้านค้าว้าวมาแล้วทุกคนมีพวกโต๊ะมีพวกไฟโคมไฟแล้วก็เตียงก็มีนะทุกคนแต่เราก็เพิ่งซื้อบ้านเนาะเราก็ต้องซื้อแบบ ซื้อเตียงมาก่อนแล้วกันซื้อเตียงมาระดับหนึ่งแล้ว โคมไฟก็ต้องมีด้วยเดี๋ยวบ้านมืดทุกคนที่นั่งก็ต้องมีเก้าอี้นิดหนึ่ง โต๊ะก็ต้องมี ตอนนี้เหลือตังค์200กว่าบาทแล้ว เหลือ200แล้วทุกคน <laughs> นี่แล้วก็ชั้นนะกัน โอเคเดี๋ยวพี่ขอวางก่อนแล้วกันนะ วางก่อนแล้วกัน เตียง โต๊ะ โอ้โห โต๊ะ พี่ขอขยับได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ โอ้ยมันใหญ่ไปไหมเนี่ย มันใหญ่ไปอ่ะทุกคนโคมไฟ พี่ว่าเหมือนมันใหญ่ไปว่ะ แป๊บหนึ่งนะเอาออกไงเนี่ย โอเคออกดิปึ๊บ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวพี่ขอตกแต่งใหม่กัน เอาโคมไฟตรงนี้ แล้วก็ เตียงต้องหันหัวฝั่งนี้ทุกคนโอเค อันนี้เก้าอี้เอาไว้แบบนั่งเล่นนะครับ โอ้ย โอ้โหรู้สึกว่าบ้านมันแคบๆว่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยทำไมบ้านแคบขนาดนี้เนี่ยเอ้ยมีปิดไฟเปิดไฟด้วยว้าวก็จีบได้นะครับเดี๋ยวช่วยกันสร้างไปนะครับผมก็จีบพี่ NamDaeng ได้แล้วกันก็วัยรุ่นกำลังสร้างก็มองข้ามไปก่อนแล้วกันทุกคนเฮ้ยคำคมเฉยแล้วทุกคนปิดประตูเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมีโจรเข้าบ้านนะครับไหวกำลังสร้างอย่ามองข้ามพี่ NamDaeng เลย <laughs> ไป ไปดีกว่าทุกคน ใครอยากให้พี่ส่งพิซซ่าที่ไหนก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะ <laughs> ไม่ใช่ทุกคน อยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี